มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ธี่หยดเปิดตัวแรงคว้าอันดับหนึ่งทำรายได้สูงที่สุดในปีนี้ ทุบสถิติสัปเหร่อล่าสุดกวาด หกร้อย ล้านบาท วิเคราะห์แตะ หนึ่งพัน ได้หรือไม่ หลังธี่หยดเบียดรอบฉายทำรายได้สูงอย่างรวดเร็ว ได้รับความสนใจตั้งแต่ถูกเปิดตัวว่าเป็นเรื่องเล่าในตำนานพันทิปอย่างธี่หยด จะปรากฏสู่สายตาชาวโลกในรูปแบบของภาพยนตร์ ก็ทำเอาแฟนๆติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ จนกระทั่งล่าสุดได้เข้าฉายเป็นวันแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีอย่างเกินคาด โกยรายได้ในวันแรกไปสูงที่สุดของรอบปี ทุบสถิติหนังดังมากมายเบียดโรงแซงภาพยนตร์ไทยบ้านสุดฮอตอย่างสัปเหร่อไปได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าตอนนี้จะกวาด หกร้อย ล้านบาทแล้ว และยังพุ่งทะยานอย่างต่อเนื่อง จะแตะรายได้ หนึ่งพัน ล้านบาทหรือไม่เรามารอชมกันเลยนะคะ ธี่หยดเปิดตัวแรงคว้าอันดับที่หนึ่งทำรายได้สูงที่สุดในปีนี้ ทุบสถิติสัปเหร่อล่าสุดกวาด หกร้อย ล้านบาท ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ